สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ชาวราศีพิจิกถือได้ว่าเป็นราศีที่ 8 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีพิจิกก็คือแมงป่อง ชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับ ค่อนข้างเอาแต่ใจ และน่าหลงไหล ด้วยความที่ดาวพลูโตเป็นดาวประจำราศีนี้ คนที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอและค่อนข้างสุดโต่ง คนที่เกิดในราศีนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์และสื่อสารตรงกับใจ พวกเขามีความตั้งใจจริงและแน่วแน่ และจะค้นคว้าจนกว่าจะพบความจริง ชาวราศีพิจิกเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่มักตระหนักถึงสถานการณ์อยู่เสมอ และมีลักษณะเป็นพวกเจ้าความคิดอย่างชัดเจนนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน สวัสดีชาวราศีพิจิกนะครับ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ เรามาดูกันว่าพวกท่านจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในช่วงเดือนนี้ตามหัวข้อเลยนะครับ ชาวราศีพิจิกเงินทองจะไหลมาเทมา การงานรุ่งโรจน์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับ ชาวราศีพิจิกดวงการงานในเดือนนี้นะครับ ถือได้ว่าการงานจะโดดเด่น การงานจะดีมากนะครับ เพราะความตั้งอกตั้งใจ ความมุ่งมั่นที่จะสร้างฐานะที่อยากประสบความสำเร็จ อยากทำงาน อยากมีงานที่มั่นคง มีฐานะที่มั่นคงของชาวราศีพิจิก เป็นความตั้งใจจริงที่อยากจะได้ จึงนำมาซึ่งโอกาสเติบโตในเรื่องของการงาน และในเรื่องของ การศึกษาการเรียนรู้หรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่ท่านนั้นมีความตั้งใจอะไรก็ตามนะครับ ที่อยากจะทำไม่ว่าจะเป็นการเรียนต่อการเริ่มต้นทำกิจการส่วนตัวทำธุรกิจส่วนตัว หรือแม้แต่กระทั่งสอบวัดระดับยกตำแหน่งยกฐานเงินเดือน ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อยู่ที่ความตั้งอกตั้งใจและความแน่วแน่มีปฏิภาณของท่านนะครับ ต่อมาในเรื่องของการเงินตามหัวข้อเลยนะครับ เพราะเดือนนี้ดวงชะตาเปิดการเงินจะหลั่งไหลเข้าหาชาวราศีพิจิกมากกว่า1ช่องทางนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเจริญเติบโตในเรื่องของการเงิน มีรายได้แบบรัวๆ มีรายได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพื่อความเฟื่องฟูของเจ้าชะตานะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้บริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดี แบ่งเก็บแบ่งใช้นะครับ ไม่ต้องรอให้ได้ก้อนใหญ่ๆ หรืออะไรยังไง มีเงินเข้ามาให้คิดเสมอว่าต้องเก็บก่อนใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ก็ลองตั้งกฎเกณฑ์ให้กับตัวเองดู เพราะถ้าท่านมีความตั้งใจอยากจะทำอะไรมันได้อยู่แล้ว มันอยู่ที่ตัวท่านนั่นแหละ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความใจร้อน เพราะถ้าเกิดว่าในเรื่องของอารมณ์เกี่ยวกับการเงินตอนนี้คือการใช้จ่ายแบบไม่คิด เพราะมีเงินอยู่ในมือ มีเงินอยู่ในกระเป๋า อยากได้อะไรก็ซื้อ เรียกได้ว่าใจใหญ่ใจป๋าอย่างนั้นแล้ว พยายามอย่าเก็บเงินก้อนไว้กับตัวเอง อย่าเก็บเงินสดเยอะไว้กับตัวเอง หรือแม้แต่กระทั่งในบัญชีเยอะๆ ต้องหาบัญชีที่ไม่สามารถถอนได้ หรือหาคนที่ไว้ใจได้ที่ท่านจะเก็บ มีได้มาแบ่งเก็บไว้เลย 30% 20% แบบนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับ ฐานะการเงินก็จะเจริญเติบโตนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะ มีโอกาสที่จะได้ลูกค้ารายใหญ่ ได้ออเดอร์ล็อตใหญ่ หรือมีเขาเรียกว่าโครงการที่จะทำผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆออกมานะครับ แล้วผลิตภัณฑ์นั้นมันบูมนะครับ เปิดออกตลาดแล้วมียอดขายเยอะขายคล่องขายง่าย เป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นพลิกชะตานะครับ ฐานะการเงินกลับมาเขาเรียกว่ายกระดับเพิ่มพูนทำให้มีสินทรัพย์มากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้นะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ อาจจะเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของคนที่มีแฟนนะครับ ถ้าท่านเป็นผู้หญิงท่านก็อาจจะเจอผู้ชายที่ฐานะดีรูปร่างดีหน้าตาดีนะครับ มาชอบแต่เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังหรือท่านเอง ก็อย่าไปเผลอใจไปหลงรักคนที่เขามีเจ้าของ เพราะมันจะเป็นบาป เพราะมันจะนำมาซึ่งความเสื่อมเขาเรียกว่าเสื่อมเสียทำให้การงานการเงินอะไรมันจะลดน้อยถอยลงนะครับ ก็ขอให้ประพฤติตนอยู่ในศีลในธรรมให้ถูกต้องนะครับ ถ้าคนที่ใช่ไม่ต้องพยายามไม่ต้องไป แย่งของใครมาคนของเราก็มีอยู่แล้วที่เขารอจะเข้ามาเขาจะเข้ามาในจังหวะในเวลาที่เหมาะสมโดยที่เราไม่ต้องเรียกหานั่นเองนะครับสำหรับคนมีคู่นะในเรื่องของ การงานมันอาจจะมีผลกระทบต่อชีวิตคู่ก็ได้ เพราะว่างานมันหนักขึ้นนะครับ มีโปรเจกต์อะไรมากมาย การเงินก็ดีขึ้น การงานก็ ดีขึ้น เลยทำให้ท่านนั้นไม่ค่อยจะให้เกียรติคนรักสักเท่าไหร่ ดังนั้นแล้วเขาขอให้พอเขาเรียกว่าเจ้าชะตาชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า ก็อย่าได้ละเลยคนในบ้านนะครับ จงรักและให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ความรักก็จะเติบโตยาวนาน จะพูดจะจาอะไรก็ขอให้นึกถึงตอนที่ลำบากมาด้วยกันเป็นต้นนะครับ ต่อมาในเรื่องของสุขภาพนะครับ ก็ขอให้ดูแลในเรื่องของ ระบบสายตาหรือการนั่งนานๆจะให้เป็นเขาเรียกว่าปวดหลังปวดเอวได้ ระบบสายตาคือการจ้องคอมนานๆหรือจ้องมือถือนานๆนะครับ เป็นต้นก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องนี้ และก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารให้มีประโยชน์แบบนี้ก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วพร้อมที่จะสู้งานได้นะครับ สิ่งที่จะต้องพึงระวังนะครับ อาจจะเกิดความผิดหวัง กับการที่ท่านไปตั้งกฎเกณฑ์ตั้งความหวังไว้กับอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆมาก หรือไปตั้งความหวังไว้กับใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วก็ขอให้มีสตินะครับ มี ปัญญาให้รู้แจ้งความสำเร็จทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นจากความพยายามของตัวท่านเอง ไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปฝากไว้กับคนอื่นได้นะครับ เคล็ดลับเสริมดวงในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ในเดือนนี้วันที่ 15 จะเป็นวันลอยกระทงนะครับ ซึ่งมันเป็นประเพณีไทยที่มีความสำคัญนะครับ มายาวนานจะจัดขึ้นเป็นวันที่จะขอขมาพระแม่คงคานะครับ แล้วก็เป็นวันที่เราจะลอยเคราะห์ลอยอะไรไปกับแม่น้ำดังนั้นแล้วก่อนจะถึงวันที่ 15 นี้วิธีเสริมดวงนะครับ ชาวราศีพิจิกก่อนจะสิ้นปีแล้วควรจะมีการตรวจดวงชะตาเพื่อดูว่าเราติดขัดตรงไหน ถ้าเป็นไปได้ตรวจดวงชะตาดูเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะครับ ว่ามีอะไรที่เราจะต้องทำบุญบ้านสิ้นปีไหมเพื่อรับโชค หรือมีอะไรที่เราจะต้องแก้ไข สิ่งที่สำคัญคือจะ ทำอย่างไรเพื่อที่จะลอยปัญหาลอยเขาเรียกว่าลอยเคราะห์ให้หมดไปในวันลอยกระทง มีวิธีกรรมมีวิธีการอะไรต่างๆนะครับ ที่จะแนะนำในดวงชะตา ดังนั้นแล้วขอให้ รีบใช้จังหวะที่ดีเขาเรียกว่า1วัน ภายใน1ปีมีแค่1วันที่ดีๆที่เขาจัดขึ้นนะครับเอาละครับ นี่ก็คือภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้นะครับ หากชาวราศีพิจิกท่านใดมีโอกาสเข้ามารับฟังรู้สึกว่าคำทำนายมันมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ เพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับ ถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ ไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองแล้วเกิดประโยชน์ มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายอาจารย์ก็ฝากไว้ว่าถ้าต้องการจะตรวจดวงชะตาเกี่ยวกับวันลอยกระทงจะลอยเคราะห์และวิธีการ ทำบุญบ้านขึ้นปีใหม่อะไรยังไงก็ติดต่อทางช่องทางไลน์อยู่ในใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านจงมีความโชคดีก่อนจะสิ้นปีนี้นะครับ สวัสดีครับ